สวัสดีทั้ง สี่สิบสาม คนที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงครูไหมคะโอเค
ได้ยินค่ะ
คือการเรียนการสอนของเรา ถ้า ครูหนึ่งบอกว่าตอบค่ะนะสามารถที่จะเปิดไมค์ตอบได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกการตอบก็จะมีคะแนนให้เสมอนะคะ แล้วก็เอาลง YouTube ด้วยนะคะ จะอัดแล้วเอาลง YouTube ด้วยนะคะ ขออนุญาตเด็กๆไว้ตรงนี้เลยนะคะ เผื่อจะมีเสียงเด็กเข้าไปใน YouTube ก็คือจะอัดเอาไว้เพื่อที่เวลาที่หนูจะมาดูย้อนหลังนะคะ หนูก็จะได้ดูได้เผื่อเพื่อนบางคนไม่ได้เข้านะคะ โอเค เนื้อหาของเรานะคะ เนื้อหาของคณิต เด็กๆดูหนังสือ เด็กๆมีหนังสือกันทุกคนไหม ไหน มีหนังสือเล่มนี้กันไหมคะ มีไหม
มีค่ะ
มีครับมีครับ
มีค่ะ
มีอ่าทุกคนเอามาเอาเปิดเปิดก่อนนะ นักเรียนนักเรียนดูเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ของเรานะคะ มันจะมีทั้งหมดสามเรื่องคือเซตตรรกศาสตร์แล้วก็จำนวนจริงนะคะ โอเค เริ่มที่ตรรกศาสตร์เลย นักเรียนไปดูที่บทที่สองนะคะ พอพูดถึงตรรกศาสตร์เนี่ย มันมันมันคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการสรุปหมดเลย อ่านะคะเห็นไหมคะตรรกศาสตร์นักเรียนจะต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจความและใช้ความรู้เกี่ยวกับทาง logic เนี่ยนะ ทางเกี่ยวกับตรรกศาสตร์เนี่ยนะ วิชานี้ครูหนึ่งชอบมากเลย โอเค เกี่ยวกับตรรกศาสตร์เบื้องต้นไปสื่อสารสื่อความหมายและอ้างเหตุผลได้ พอเราเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะต้องเป็นคนมีเหตุผลนะคะ แต่ในคาบนี้นะ ในคาบนี้ครูหนึ่งจะ พานักเรียนแยก จำแนกข้อความหรือประโยคว่ามันเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์ วันนี้มันเป็นเนื้อหาที่ใหม่มากสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ เลย เพราะนักเรียนไม่เคยเจอมาเลยในในมต้นนะคะ ก็เลยนักเรียนเรียนไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนะ ครูหนึ่งว่าได้อยู่นะคะ เสร็จแล้ววันนี้หนูจะต้องหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมได้ เดี๋ยวครูจะบอกว่าตัวเชื่อมของครูเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะ พอไปเรื่องประพจน์นะ พอขึ้นเรื่องประพจน์นะคะ ประพจน์หรืออะไรเนี่ย proposition ใช่ไหมกับ statement นักเรียนในหนังสือของเราเนี่ยจะใช้คำว่า statement นะคะ คือความหมายของประพจน์นะคะ statement ตัวนี้นะคะ ประพจน์คืออะไรลูก ประพจน์คือประโยค ประโยค ประโยค หรือข้อความ นะคะ ที่อยู่ในรูปประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธนะคะ ที่บอกค่าความจริงได้ ค่าความจริงตรงนี้คือ พอนักเรียนพูดจบปุ๊บ นักเรียนสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยจริงหรือเท็จ ใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ เนี่ยนักเรียนดูด้านล่างเห็นไหมประโยคหรือข้อความนะคะ ที่ ไม่ได้อยู่ในรูป บอกเล่าหรือปฏิเสธ นะคะ เช่นประโยคคำถาม วันนี้เธอมาโรงเรียนกับใคร วันนี้เธอเรียนออนไลน์ไหม เป็นประพจน์ไหม
ไม่ ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น วันนี้เธอเรียนออนไลน์ไหม ก็ไม่รู้ เพราะมันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมลูก ไม่เป็นนะคะ ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง ประโยคอ้อนวอน ข้อความอ้อนวอน ฉันรักเธอจังเลย อย่างเงี้ย ก็แบบแสดงความปรารถนาก็ไม่ใช่นะคะ คือประโยคอุทาน อุ๊ย ว้าย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ประพจน์นะคะลูก โอเคนะ คุณหนึ่งผ่านไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวมาพาทำกัน มาพิจารณากันทีละประโยคเลย นักเรียน คุณหนึ่งขอเวลาคำถามจบปุ๊บ ขอ ขอเปิดไมค์ตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า จงพิจารณาข้อความประโยคหรือข้อความต่อไปนี้นะคะ ว่าเป็นประพจน์หรือไม่นะ ถ้าเป็นประพจน์หนูจะต้องระบุค่าความจริงให้ได้ว่า มีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ คุณหนึ่งขอใช้ตัวย่อนะ ถ้าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงจะใช้ตัว T นะคะ ถ้าเป็นเท็จจะใช้ตัว F นะคะ true or false นะ จะ true จริงก็ true false ก็เป็นเท็จนะคะ จะใช้ตัวย่อนะคะ อ่ะ โอเค มาข้อที่หนึ่งค่ะ ใครจะตอบเปิดไมค์เลย
ผมครับ
ผมครับ อ่ะ เปิดไมค์นะ เดือนสิงหาคมมี
ครับ
สามสิบ วัน เป็นประพจน์ไหมคะ
เป็นครับ
เป็นครับ เป็นประพจน์แล้วมีค่าความจริงเป็น
เท็จครับ
มีค่าความจริงเป็นเท็จ โอเค ชื่อ
จตุรานนท์ครับ
จตุรานนท์ โอเคค่ะ บวกหนึ่งค่ะ ข้อที่สองใครจะตอบคะ
หนูค่ะ
หนูค่ะ โอเค เปิดไมค์นะคะ เจ็ดเป็นสมาชิกของเซตหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหรือเปล่าคะ
เป็น
เป็นค่ะ เพราะมีค่าความจริงเป็น
จริงค่ะ
นะคะ หนูเรียนเรื่องเซตไปแล้ว มาคุณหนึ่งจะอธิบายเรื่องเซตให้นิดนึง ตัวนี้คือสัญลักษณ์สมาชิกใช่ไหมลูก เขาถามว่าเจ็ดเป็นสมาชิกของเซตหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าไหม คราวนี้ตัวนี้มันมีเลขเจ็ดเห็นไหมลูก แสดงว่าเจ็ดตัวนี้มันเป็นสมาชิกอยู่ในเซตนี้ ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็น เป็นประพจน์นะคะ แล้วก็มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ เมื่อกี้คนสวยชื่ออะไรเอ่ย
อังคณาค่ะ
อะไรนะคะ
อังคณา
ข้อที่สาม
แปดบวกยี่สิบสองทั้งหมดกำลังสามหารด้วยสิบกำลังสองไม่ลงตัว ข้อนี้เป็นประพจน์หรือเปล่าคะ
ไม่เป็นครับ มันหารลง
ไม่เป็น เพราะมันหารลงตัว ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันตอบได้ว่ามันเป็นเท็จใช่ไหม มันตอบได้ว่ามันเป็นเท็จใช่ไหมลูกประโยคนี้ใช่ไหม ถ้ามันตอบได้ว่ามันจริงหรือเท็จอะ แสดงว่ามันเป็นประพจน์เข้าใจไหมลูก ทันป่ะ อย่างอ่ะหนูหนูได้สองหมื่นเจ็ดหารหนึ่งร้อยจริงๆมันหารลงตัวเว้ย
ครับครับ
แต่ว่า ประโยคนี้มันเป็นประพจน์ไงเพราะว่ามันมีค่าความจริงเป็นเป็นเท็จเข้าใจไหมลูกมันเป็นประพจน์นะ เป็นประพจน์แต่มีค่าความจริงเป็นเท็จเด็กๆฟังครูใหม่จะเป็นประพจน์ก็ต่อเมื่อนักเรียนสามารถพอนักเรียนอ่านประโยคนั้นจบปุ๊บเนี่ยนักเรียนสามารถตอบได้ว่ามันจริงหรือเท็จ ถ้าหนูตอบได้ว่ามันจริงหรือเท็จคือมันมีค่าความจริงแสดงว่ามันเป็นประพจน์ลูกแต่ถ้าพอหนูอ่านประโยค ของโจทย์จบปุ๊บ หนูไม่สามารถตอบได้เลยว่ามันจริงหรือเท็จอย่างเช่นครูหนึ่งสวยอย่างเงี้ยครูหนึ่งสวยอย่างเงี้ยครูหนึ่งสวยอย่างเงี้ย <laughs> ครูหนึ่งขำเลยครูหนึ่งสวยหนูก็สามารถตอบได้ว่ามันจริงหรือเท็จใช่ไหมบางคนก็จะตอบเท็จบางคนก็จะตอบจริงอ่ะอย่างครูหนึ่งครูหนึ่งก็ตอบจริงครูสวยไว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็สามารถเป็นประพจน์ได้ครูก็ขำแบบพวกแกก็อย่าขำครูแล้วกันอ่ะข้อที่สี่ใครจะตอบลูก
หนูค่ะ
หนูค่ะ
อ่ะตอบ
อ่ะ
อ่ะเอาแบ่งกัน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 คนละข้อ คะแนนวันนี้แบบฝึกหัด
ไม่เป็นประพจน์ค่ะ
ไม่เป็นประพจน์ไม่เป็นประพจน์เพราะมันเป็นประโยคอะไรลูก
เป็นประโยคเป็นแบบบอกเล่าอะค่ะ
ขอร้องไหมกรุณากรุณาละใช่ไหมแบบเหมือนขอร้องเนาะกรุณารักษาความสะอาดนะก็คือ
อ๋อใช่ค่ะ ขอคำถาม
มันบอกไม่ได้ชื่อชื่อชื่อ
พรณภาค่ะสี่ทับสาม
พรณภาสี่ทับสามไปข้อที่ห้าใครจะตอบจัดมา
หนูค่ะ
หนูค่ะ
เอาแบ่งกัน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  ข้อที่ห้า
เขาตอบนะ
อ่ะเขาตอบนะอ่ะอ่ะตอบเลยลูกเดี๋ยวแบ่งกันมีหลายข้อ
โอเค
เป็นประพจน์ไหมคะข้อห้าลูก
ไม่เป็นประพจน์ค่ะ
จงตอบคำถามต่อไปนี้ไม่เป็นประพจน์มันเป็นประโยคอะไรเอ่ย
เป็นประโยคคำสั่งค่ะ
อ่ามันเป็นประโยคคำสั่งชื่อว่า
นันทฉัตรค่ะสี่ทับสาม
นันทฉัตรสี่ทับสามโอเคบวกหนึ่งค่ะเก่งมากไปข้อหกใครจะตอบลูก
หนูค่ะ
หนูค่ะอาจจัดไปพายมากกว่าสามเป็นประพจน์ไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นประพจน์ถ้าเป็นประพจน์มีค่าความจริงเป็น
เป็นจริงค่ะ
เป็นจริงค่ะเป็นประพจน์แล้วมีค่าความจริงเป็นจริงเก่งมากชื่อ
เติมจันทร์สี่ทับสามค่ะ
เติมจันสี่ทับสามบวกหนึ่งค่ะ โอเค พายมีค่าเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ไหมลูกยี่สิบสองส่วนเจ็ดประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมมันก็มากกว่าสามมันเป็นประพจน์แล้วมันก็มีค่าความจริงเขาก็มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะโอเคเก่งมากข้อเจ็ดใครจะตอบลูก
หนูค่ะ
อ่าอ่าจัดไปเปิดไมค์แล้วตอบค่ะเก้าเป็นจำนวนเฉพาะเป็นประพจน์ไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะมีค่าถ้าเป็นประพจน์มีค่าความจริงเป็น
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะเพราะเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกต้องไหมลูกชื่อค่ะ
ธัญพร พุ่มเกษมค่ะ สี่ทับสาม
ธัญญาพรโอ้โหทำไมห้องครูเรียนเก่งอย่างนี้เนี่ยตอบปั๊บปั๊บปั๊บแบ่งเพื่อนบ้างหนูเลขที่สามสิบห้าโอเคเก่งมากข้อที่แปดใครจะตอบคะลูก
ครูคะตอบอีกได้ไหมคะ
ตอบอีกได้ไหมคะแบ่งเพื่อนก่อนได้ไหมมีเพื่อนคนอื่นอยากตอบไหมอ่ะงั้นใครอยากตอบอีกอ่ะเชิญค่ะเปิดไมค์เลยค่ะเซตว่างไม่เป็นสับเซตของเซตหนึ่งสองเป็นประพจน์ไหมคะเซตว่างอันนี้อันนี้อ่านว่าเซตว่างไม่เป็นสับเซตสัญลักษณ์นี้เวลาสับเซตใช่ไหมลูกเป็นเหมือนตัว
เป็นค่ะ
C โค้งๆใช่ไหมไม่เป็นสับเซตก็ slash ลงของเซตหนึ่งสองเป็นประพจน์ไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะมีค่าความจริงเป็น
เท็จค่ะ
มีค่าความจริงเป็นเท็จเพราะเซตว่างเป็นสับเซตกับเซตของเซตทุกเซตถูกต้องไหมลูกนะคะอ่ะใครตอบคะ
ค่ะ
หนู
ชนิดา
เอ่อ
ชนิดามสี่ทับ
สี่ค่ะ
สี่ทับสี่ว้าวว้าวสี่ทับสี่ชนิดาแซ่ลิมนะคะลูก
ค่ะ
เก่งมากค่ะต่อไปข้อที่เก้าเปิดไมค์ค่ะใครจะตอบคะ
หนูค่ะ หนูค่ะ
อ่าหนูค่ะแบ่งเพื่อนบ้างนะแบ่งเพื่อนบ้างนะ
ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเป็นประพจน์ค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยคบอกเล่า
โทร โทรได้ไม่อั้นเป็นจริงหรือเท็จ
ใช่ เป็นจริงค่ะเอ้ยมันเดี๋ยวก่อน
อ่านอ่านอ่านลองลองทวนคำประโยคนี้สิโทรได้ไม่อั้น
มันจะได้แม่นจริงต่อเมื่อแบบเราเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
แล้วแล้วพอหนูอ่านประโยคจบปุ๊บเนี่ยหนูสามารถตอบจริงหรือเท็จได้เลยเปล่า
เออ ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้แสดงว่าเป็นหรือไม่เป็น
งั้นไม่เป็น
ใช่ใช่ต้องไม่เป็นเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
โทรได้ไม่อั้นมันเหมือนเป็นโปรโมชั่นหรือเป็นแต่ถามว่ามันมีค่าความจริงไหม
ก็ไม่
มันไม่มีใช่ป่ะ
ใช่
เออมันมันหาไม่ได้มันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเราโทรแล้วใช่ไหมเราโทรแล้วเราเราไม่เสียอะไรโทรได้ไม่อั้นอะไรเงี้ยมัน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 ไม่ยังไม่สามารถบอกได้อ้าวชื่อ
ใช่ค่ะ ณปภาสี่ทับสาม
ณปภาสี่ทับหนึ่งข้อสิบค่ะเปิดหนูอาเชิญเลยค่ะ
ข้อสิบเป็นประพจน์
เจ็ด เจ็ดเป็นตัวประกอบของสองร้อยสิบเจ็ด เป็นประพจน์ไหมคะ เป็นประพจน์ใช่ไหมมีค่าความจริงเป็น
ค่าเป็นความจริงค่ะ
มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ชื่อ
เยรัตน์สี่ทับสามค่ะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ครูฝากไว้สิบข้อก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน